สวัสดีครับ เอฟ ซี พี่พี่เพื่อนๆ วันนี้เดินทางมาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ กิโล <coughs> มารีวิว ว่าจะมาลองเครื่อง ตัวใหม่ฮะ ไอ ฮุดฮุดสวาน่านี่ครับ ฮุดสวาน่า ห้าห้าสาม RS ตัวนี้ก็ <coughs> ห้าสิบกว่าซีซีนะครับ เห็นเขาว่าสามแรง สามแรงกว่า ผมก็จำไม่ได้ว่าสามแรงเท่าไหร่ นี่ครับ ตัวเขา ฮุดสวาน่าหรือว่าถ้าเป็นสวีเดนเขาจะอ่านฮุดสวาน่า แต่ถ้าเป็นต่างประเทศส่วนมากเขาฝั่งยุโรปมันก็อีกฝั่งหนึ่งก็อเมริกาก็จะอ่านฮัสวาน่า ใหม่แกะกล่องเลยครับเมื่อวานก็ลองตัดวันหนึ่งแล้ว ก็กินน้ำมันฮะก็เลยต้องได้มาจูนให้ เป็น นี่ฮะคาบู สาม pot ครับโอ้ภาพมันส่องย้อนเนี่ย ไอเนี่ยไอคาบูสาม pot ตัวนี้หนึ่งสองอากาศ แล้วก็เป็นเข้าไอ้น้ำมันอีก pot หนึ่ง ก็ นี่ครับ นี่ตัวแยกน้ำมัน นี่ตัวจูนของเขาจะเป็นไอเนี่ยคาบูเลื่อยครับ เนี่ยตัวจูนคาบูเลื่อย นี่ตัวแยกน้ำมัน อันนี้ตัวโชคตัวเนี้ย เสียงแน่นดีมากเลยครับแต่กินน้ำมันไปนิดหนึ่งหัวเทียนดำผมก็เลย เจ้าของเครื่องเขาว่ามันกินน้ำมันเยอะไปก็เลยให้ผมมาจูนใหม่ ผมก็หมุนหมุนตัวเนี่ยตัวในเนี่ย เกือบรอบหนึ่งครับในตัวเนี้ยมันมีมันมีตัวไอเนี่ยสองสองตัวเขาเรียก อะไร L กับ R หรืออะไรไม่รู้สักอย่างเนี่ยผมก็จำไม่ค่อยได้ ผมเคยจูนเขาบิวเรื่อยก็พอจูนได้มั่งอะแต่ไม่ถึงกับเก่งฮะ เดี๋ยวจะลองไปตัดดูว่าเช็คดูสีหัวเทียนหัวเทียนสีอะไรเพราะที่เขาจูนมานั้นคนขายก็จูนมานั้น หัวเทียนสีดำนะครับ น้ำมันมันลงเยอะไปแล้วก็เปลืองแล้วก็เครื่องมันก็ใหญ่ด้วยมันก็กินน้ำมันทีนี้ ก็ มือเร่งก็จะเป็นมือเร่งแบบเดิมครับเนี่ยตัวเนี้ย ไอ้นี่ก็จะเป็นเหมือนเหล็กชุบโครเมียมตัวเนี้ย เป็นทรงยุโรปฮะเนี่ยดู ประมาณนี้ ทรงยุโรป นี่ครับไอ้นี่เป็นของติดเข้ามาเลย ชุดหาง แล้วก็เป็นบางใบก็แบบนี้ ยาวผมว่าน่าจะยาวประมาณห้าสิบเมตรห้าสิบกว่าหรือเมตรหกสิบไม่แน่ใจ ชุดหางนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมือเร่ง นี่ก็เป็นสวิตช์ปิดเปิด ตัวนี้ก็ตัวล็อกเร่ง พอเรากดปุ๊บถ้าล็อกเนี่ยเราสตาร์ทที่แรก มันก็จะล็อกเร่งแต่พอเรากดปุ๊บมันก็จะหลุดออกมา อันนี้เขาปิดไว้เพราะเขาไม่อยากเอาไว้ตัวเนี้ยเขาปิด ก็สวยดีครับ พุทธวาน่า ได้มารีวิวให้เพื่อนๆชมนะครับเดี๋ยวไปดูตอนเขาตัดก่อนว่าจะเป็นยังไง เออผมลืมบอกไป ตระกูลฮุดสวาน่าเนี่ย <coughs> รอบก็อยู่ประมาณ เก้าพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน รอบรอบปลายนะครับ รอบเขาจัดมากพวกนี้มันจะจัดกว่า สี่หนึ่งหนึ่ง สี่หนึ่งหนึ่ง อยู่ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย แต่นี่ขนาดรอบที่ว่ายังยังยังไม่สุดนะเก้า เก้าพันห้าร้อย แต่ตามที่ผู้รู้ไอ้ตามที่เขาผมตามติดตามคลิปเนี่ยที่เขาไอ้ลองไอ้วัดใช้เครื่องวัดดู หมื่นสอง หมื่นสองพันรอบต่อหนึ่งนาทีรอบจัดมากครับ ฮุดสวาน่าเนี่ย ทั้งตัวเล็กตัวใหญ่นะรอบจัดหมดครับ ก็นี่ครับ ฮุดสวาน่า ห้าห้าสาม หลังจากที่จูนได้ว่าแล้วก็ลองลองตัดดูก็เนี่ยฮะ ห้าห้าสาม RS ก็หลังจากลองตัดดูแล้วก็ ผมก็ลืมถ่ายตอนถอดดูหัวเทียน หัวเทียนก็ออกสีขาวเลยก็ดำนิดๆหนึ่งก็น่าจะพอได้แล้ว ที่แรกผมจูนไปเยอะกว่านี้ทีนี้มันมันมันน้ำมันมันไม่พอ มันสะอึกไอ้คล้ายๆมันดันมันคือมันมันวูบนะ ก็อันนี้ก็ได้ได้แล้วครับก็ เมื่อวานก็เจ้าของก็บอกตัดแป๊บเดียวก็หมดไอ้นี่ก็ตัดเอ็นนะครับก็ได้ประมาณชั่วโมงครึ่ง ถ้าตัดใบก็สองชั่วโมงก็น่าจะได้ ห้าห้าสาม RS เนี่ยมันห้าสิบซีซีอย่างที่ผมพูดขั้นต้นห้าสิบกว่าซีซี ก็ถังน้ำมันก็ไม่รู้ถึงลิตรเปล่าไม่รู้ผมก็ไม่แน่ใจนิดนิดเดียวฮะถังครับ ก็สรุปผลก็ เจ้าของพอใจอยู่แรงก็ดีอยู่ครับเพราะจูนได้แล้ว พวกเครื่องทุกเครื่องนะถ้าว่าเราจูนเสร็จแล้วเราจะมาเร่งเฉยๆไม่ได้ มันมันจะไม่รู้ เราต้องลองตัดดูว่าเออมันกินน้ำมันพอไม่ดูสีหัวเทียนสีอะไร ถ้าสีดำเราก็สามารถจูนได้อีกเพื่อให้มันกินน้ำมันน้อยลงเพราะถ้าว่ามันกินนะถ้าหัวเทียนดำเนี่ยคล้ายๆเราทิ้งทิ้งน้ำมันไปเฉยๆนะครับ เพราะเราเพราะนั้นเราจะต้องจูนให้เป็น จะออกสีขาวเลยก็ได้แต่ว่าสีขาวนี่มันเยอะไปก็ออกดำๆนิดๆขาวๆหน่อยๆได้อยู่ครับถ้าสำหรับผมก็จะสไตล์ประมาณนี้นะครับผม ก็ผ่านนะครับ ห้าห้าสาม อาร์ เอส ราคาก็ ราคาเต็มของเขานั้นหมื่นเก้าพันห้าแต่นี่เพื่อนซื้อมาแปดพันหมื่นแปดพันกว่าบาทก็ถือว่าแพงอยู่ครับแต่ก็สมราคารอบมาดีอยู่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เสียดายผมไม่ได้ถอดหัวเทียนตอนถอดหัวเทียนไม่รู้เพราะมันถอดยากน็อตสี่ตัวกว่าจะเอากระบังนี้ออกชุดชุดสีนี้ออกครับ ตอนจูนผมก็ไม่ได้นั่นไม่ได้ถ่าย เอาไว้รอบหน้าดีกว่าเดี๋ยวผมค่อยทำให้ดูใหม่ถ้ามีเครื่องอีกลูกหนึ่งเดี๋ยว เจ้าของเขาจะซื้อไอ้ ห้าสี่หนึ่ง RS ตัวสี่สิบซีซีอีกตัวหนึ่งให้เมียเขาเดี๋ยวไว้ได้ก่อนผมไปจูนนะผมจะให้ดูแต่ว่าคาบิวมันจะคนละตัวไอ้นี่จะเป็นคาบิวเลื่อยเหมือนคาบิวเลื่อยนะครับตัวนี้ ตัวจูนก็อยู่คู่กันสองอันอย่างเงี้ยสองอันคู่กันเลยอย่างเงี้ย เหมือนเลื่อยเลยครับผมจูนก็แบบเดียวกันประมาณนั้น ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนครับผมสวัสดีครับคลิปหน้าเจอกันใหม่